คือจะขอบอกเลยว่าร้านนี้นะคะมีแฟรนไชส์อยู่ที่เกาหลีเยอะมาก แล้วในที่สุดก็มาเปิดที่ประเทศไทยแล้ว
เป็นไงคะ
ครีมมันหอมอ่ะ
เป็นยังไงคะ
ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับช่อง Catch Up with Cat อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Dalmatian นะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเองนะคะ คือจะขอบอกเลยว่าร้านนี้นะคะมีแฟรนไชส์อยู่ที่เกาหลีเยอะมาก แล้วในที่สุดก็มาเปิดที่ประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศร้านน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นรูป Dalmatian ทั้งหมดเลยนะคะ ตู้ยงตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เครื่องทำกาแฟปะ น่ารักมาก จะบอกว่าวันวันใดก็เป็นสีชมพูนะคะ คือแบบน่ารักมาก มา เราขึ้นไปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เริ่มกันด้วยเมนูน้ำนะคะ ที่แคทสั่งนะคะก็เป็น Dalmatian Milk Tea นะคะ อันนี้เป็นแบบเย็นนะคะ โอ้ยดูทุกคนมันมีรูปหมาด้วยอ่ะ ลองชิมกัน เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็นครีมอ่ะ มันมีความหอมอ่ะ หอมมากอ่ะ มันน่าจะต้องใช้หลอดแล้วแหละ ดูดไม่ขึ้น อืม จะบอกว่ารสชาติชานี่คือมีความเข้มข้นไม่หวาน เดี๋ยวชิมครีมอีกรอบนึงนะคะ
เป็นไงคะ
ครีมมันหอมอ่ะ มันมีความเป็นเอกลักษณ์อ่ะ อ่ะ ตากล้องลองชิมค่ะ ตากล้องสั่งอะไรมาคะ
แต่เป็นเป็น Dalmatian Choco Ice ค่ะที่เราสั่งมานะ ค่ะ ครีมอร่อยมาก
ใช่ไหม
เฮ้ยครีมอร่อยมากจริง
<laughs> มันมีความหอมเนาะ
จริงจริง
ลองดูดเลยค่ะ อ่ะ แล้วให้สังเกตนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ของแคทนะคะ เป็นชาไทยใช่ไหมคะ รูป รูปของน้องหมาก็จะเป็นสีแบบ
สีชาไทย
สี สีชาไทย โกโก้ก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยสุดยอดเลย
อ่า
อันนี้ถ้าใครที่แบบเฮ้ยอยากได้กิมมิกเนาะมารีวิวอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำให้สั่งเป็นลาเต้อาร์ตหรือว่าเป็นมอคค่าอะไรเงี้ยที่มีรูปหมานะคะ ควรจะถ่ายรีวิวได้แบบมัน มัน มันสวยอะ แล้วก็คือแนะนำเลยเพราะว่าครีมก็อร่อยอะ ฟินค่ะ
และแล
แล้วอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นแพนเค้กอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนแพนเค้กที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะปกติเราจะต้องราด maple syrup ใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านนี้นะคะ เขาให้กินกับ truffle aioli นะคะ หรือว่าเป็น truffle mayonnaise นั่นเองนะคะ ที่จริงแล้วเมนูนี้นะคะ ก็จะมีเบคอนกับไข่ดาวมาด้วยนะคะ นี่ก็แยกออกมานะคะ เราจะมาดูกันนะว่าแพนเค้กกับทรัฟเฟิลเนี่ยจะเข้ากันไหมอืม อืม อร่อยมากทรัฟเฟิลอร่อยมาก มันเข้ากันนะทุกคน คือมายองเนสก็คืออร่อยมาก
แพนเค้กดูนุ่มนิ่มดูนุ่มนิ่มเนาะ
นุ่มมากค่ะ ละลายในปาก อืม อร่อย มายองเนสก็คืออร่อยมาก กลิ่นทรัฟเฟิลคือชัดเจนมาก แต่ว่าคือกลิ่นทรัฟเฟิลไม่ได้แรงมากนะคะ สำหรับคนที่แบบชอบทรัฟเฟิลจริงๆอ่ะแนะนำเมนูนี้เลย ก็คือเป็น truffle pancake aioli นะคะ ตากล้องค่ะ ตากล้องช่วยชิมกับไข่ดาวกับเบคอนหน่อยได้ไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ อ๋อมันดูดิน่าน่ารักมาก
ไข่ดาวเยิ้มๆเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้นะคะของตากล้องก็จะเป็นแบบว่าแพนเค้กนะคะ แล้วก็ซอสใส่ซอสทรัฟเฟิลลงไปนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวแล้วก็เบคอนนะคะ ครบทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้เรามากินกันว่ามันเป็นยังไง
ฟินไหมคะ
คือความหวานความเค็มมาลงตัวค่ะ อร่อยมากเลยอะ
เมื่อกี้นะคะแพนเค้กที่เราลองไปก็คือไม่ใส่เมเปิลนะคะ เพราะเห็นว่าเขามีนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ดู ลองราดดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ซอสทรัฟเฟิลเข้าไปด้วย aioli นะคะ อืม มันมีความ อันนี้มีความเค็มๆนิดๆบวกความหวานอะเพราะกลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจนอยู่ แนะนำให้ราด ความหวานหวานเค็มๆ ไม่รู้นะ ความรู้สึกคือพอราดแล้วมันรู้สึกเค็มๆนิดนึง แต่เมื่อกี้พอกินเปล่าๆไม่รู้สึกนะ แนะนำเลย แนะนำให้ราดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวไอโอลี่ข้างบน ฟินมาก อร่อยค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็เป็นเมนู Grilled Prawn Rosé Pasta นะคะ แต่ว่าของแคทก็คือจะแยกกุ้งมานะคะ มันไม่ค่อยเห็นเนาะ พาสต้าที่มาทำเป็นเหมือนโรเซ่เนาะ ส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะคะ ก็จะเป็นตับกกีเนาะ ใช่ไหมคะตากล้อง ส่วนใหญ่จะเป็นตับกกีป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ดูดูน่ากินมาก creamy ดูหนึบๆแล้วก็
น่ากินมากเลยคือมันมันดูแบบ ไหล
creamy เดี๋ยวเอาซอสมาก่อน โอ้โห
เป็นยังไงคะ
รสชาติมันจะมีความหวานหวานไม่ใช่พาสต้าก็อร่อย อันนี้ด้วยความที่มันเป็นโรเซ่มันก็จะเป็น มันเหมือนมันมีนมนมอ่ะ มีความเป็น creamy ขอชิมอีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องชิมด้วย อืม อืม มันหวาน แต่ให้รู้สึกว่า หวานไปนิดนึงสำหรับเมนูนี้นะคะ พาสต้าไม่หวานนะคะ หวานที่หวานคือซอส เดี๋ยวเราลองชิมซอสเปล่าๆดู คือถามว่าตัวพาสต้ามันไม่ได้มีกลิ่น มันไม่ได้มีรสอะไรค่ะ มันจะไปเป็นตัวชูโรก็คือตัวโรเซ่ค่ะ อืม หวานไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ อยากให้ตากล้องลองชิมกับกุ้งดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
ขอลองกินกับอันนี้ดูก่อนเนาะ
<laughs> ตากล้องค่ะ ตากล้องใจเย็นนะคะ อ่ะรสชาติเป็นไงคะ
คือโดยรวมอ่ะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่สำหรับเรามันก็หวานไปนิดนึงนะ
หวานไปเนาะ
นิดนึงนิดนึงแต่เราว่าโดยรวมมันก็โอเค
แต่ว่าซอสอย่างเงี้ยมันมีความเป็นครีมมี่เนาะ
อืมเราว่าจริงๆมันอร่อยนะโดยรวมคืออร่อยเลย
เมนูถัดมานะคะคือกิมจิแพนเค้กค่ะ โหดูอันนี้เป็นดูชีสดิ เยอะมาก ดูน่าอร่อยอ่ะ แค่แบบจับก็รู้แล้วว่ามันกรอบมากอ่ะ กิมมิคของเขาคือมีฮาลาปิโน่มาด้วยนะคะ อืม กรอบมาก อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อยากให้ทุกคนดูอ่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือน มันเป็นสีอย่างเงี้ย สีชมพูชมพู เพราะว่าข้างในเป็นกิมจิใช่ปะ อืม คือบางคนอาจจะมองว่าแบบกิมจิเป็นผักดองอะไรเงี้ย มันจะเข้ากันไหมกับกิมจิแพนเค้ก แต่บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็พริกฮาลาปิโน่เนี้ยมันจะช่วยทำให้มันเผ็ดขึ้น แต่ว่าไปกี้กินพอกินเปล่าๆก็ไม่ได้เผ็ดเนาะ อร่อยมากนะทุกคน มันมันจะมีเป็นข้าวผัดกิมจิที่เป็น signature นะคะ แล้วก็มีกิมจิแพนเค้กด้วย แต่ที่แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบ เอ้ย ไม่ ไม่อยากกินข้าวข้าวผัดเนี้ย ก็แนะนำเป็นแพนเค้ก ต้องบอกว่าอร่อยมาก มันกินง่ายนะทุกคน มันไม่ได้มีกลิ่นความเป็นผักเลยอะ ตอนแรกที่บอกว่าถ้ามีตัวเนี้ยค่ะ มันจะเผ็ดใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้พอเรากินเปล่าๆ ตอนแรกที่บอกไม่เผ็ดอะ พอกินไปเรื่อยๆ มันจะมี มันก็มีความเผ็ด อาจจะเป็นเพราะว่ามัน อาจจะเป็นเพราะว่ามีพริกอยู่ข้างบนด้วยอะค่ะ มันก็เลยมีความเผ็ดนิดๆนะคะ แต่ว่าคือไม่ได้มีความเผ็ดมาก ถ้าเกิดว่ามีเด็กมาเนี้ยค่ะ ก็อาจจะบอกทางร้านว่าให้เอาตัวฮาลาปิโน่ออกไปก็ได้นะคะ
อันนี้นะคะชื่อว่าเมนู Melty Cheese Sandwich นะคะขนมปังมีไก่นะคะ แล้วก็โรยด้วยชีสนะคะเราลองกินกันเลยนะคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม
ชีสเยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งแบบเป็น melting แล้วก็ตัวพาเมซานด้วย อันนี้เป็นไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เรากินตอนเย็นแล้วเนาะ
อืมอืมอร่อยมากมันเคี้ยวง่ายนะอร่อย
<laughs> รสชาติเป็นไงคะรสชาติ
มัน ไม่ได้มีรสชาติอันไหนนำนะแต่ว่าเหมือนพอรวมกันทุกอย่างมันกลมกล่อมอ่ะ
อืม
ไก่ผสมขนมปังผสมชีสผสมซอสเพราะมันมีความกลมกล่อมของมันอยู่แล้ว รวมกันทุกอย่างโอเคเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราคอยรอ เอ้ย
เอ้ย
รอคอยนะคะเอ้ยถูกแล้ว
เอ้ยถูกแล้ว
ก็คืออะไรนะ โยเกิร์ต fruit crepe นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสี่ layer นะคะ ก็จะมีองุ่น ส้ม สตรอเบอรี่ แล้วก็กล้วยนะคะ ดูน่ากินอ่ะ อ่ะ เราตักแบบอ่ะสาม layer ก่อนนะ มันมีความนุ่ม นุ่มมาก เครปมีความนุ่ม ลองชิมนี้เปล่าๆนะคะ มันเหมือนรสวานิลาหน่อยๆ เอาดีๆป่ะ มันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรขนาดนั้น มันได้กลิ่นแบบผลไม้อะตากล้องช่วยชิมให้หน่อยได้ไหมคะ มัน มันกลิ่นผลไม้อย่างเดียววะ
อืม มันเป็นเป็นเป็นเครปฟุตไงอร่อยอร่อยค่ะอร่อย
แต่มันนุ่มนะ มันมันมีเครปเป็น choco banana crepe ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครปก็คือมีสองอย่าง แต่ว่าเหมือนกับว่าเราอยากทานผลไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนน่าจะเป็นเมนู signature เป็นเมนู signature ด้วย นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวก็คือจะได้เวลาใกล้จะปิดคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางมาที่ตึก Dalmatian นะคะ อยู่ตรงที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโอกจูเลย คือมาง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะว่าให้มาตอนเก้าโมงเช้าควรจะไม่เยอะนะคะ ถ้ามาช่วงบ่ายๆก็อาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าทุ่มนะคะ ที่นี่มีชั้นดาดฟ้าที่เป็นน้ำพุด้วย แต่ว่าเปิดตั้งแต่ห้าโมงยันห้าทุ่มนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ